หากเราปล่อยให้พวกมัน พาชาวบ้านพ้นป่านี้ไป คงหาช่วยชาวบ้านไม่ได้อีกแล้ว หากจะลงมือ ก็ต้องปล่องย่ำรุ่ง
พวกมันมีกันไม่กี่คน คงนึกไม่ถึงหรอกว่า จะมีใครกล้ามาชิงตัวเชลยไป
ข้าคิดการลงมือได้แล้ว เดี๋ยวข้าจะล่อพวกมันไปทางป่าทึบจนพวกมันเหลือ
ชอบดื่มกาแฟตอนเช้าๆ เพราะว่าเคยดื่มเหล้า เมาทำงานไม่ได้
ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้ว